การนำไปใช้นะครับผมวาดใหม่เลยก็ได้ จะได้จากตัวเลขเดี๋ยวผมต้องแทนค่าใหม่นะ ผมจำไม่ได้ กี้ลืมไป ลืมจดตัวเลขไว้ก่อนไม่เป็นไร โจทย์ข้อนี้บอกว่าความต้านทานนะครับ สองร้อย โอห์ม ต่อกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ คือบอกเรามีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ R เท่ากับ สองร้อย โอห์ม ต่อกับแหล่งจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ว่าแหล่งจ่ายไฟเนี้ยมีความต้านทานภายใน หนึ่งจุดห้า โอห์มด้วย นั้นเราก็คือบอกว่าเรามีตัวต้านทานตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่ง R เล็กเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โอห์ม ต่อกับแหล่งจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นั้นเราก็เปรียบเสมือนว่าไอ้ตัวเนี้ยคือแหล่งจ่ายไฟนะครับ คือแหล่งจ่ายไฟไม่ใช่แหล่งจ่ายไฟอุดมคติ ไม่ใช่มีแค่ voltage source แต่แหล่งจ่ายไฟของเรามีความต้านทานต่ออนุกรมด้วยนะครับ ให้หากระแสไฟฟ้าในวงจร ดังนั้นในวงจรนี้ก็จะประกอบด้วยอะไรครับ ความต้านทาน R รวม ก็จะมีค่าเท่ากับ R ใหญ่ที่ต่ออนุกรมกับ R เล็ก ความต้านทานต่ออนุกรมกันเอาตัวต้านทานมาบวกกันนะครับ หากระแสไฟฟ้าจากกฎของโอห์ม จากกฎของโอห์มเนี่ย I เท่ากับ V หาร R ดังนั้น กระแสไฟฟ้า I ในวงจรของเราก็จะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ก็คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ โวลต์ หารด้วย R คือ สองร้อย โอห์ม บวกกับ หนึ่งจุดห้า โอห์ม ถูกไหม กดเครื่องคิดเลขออกมา เราจะได้ I มีค่าเท่ากับ อันนี้เนาะ อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า แอมแปร์นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิแอม แล้วแต่อยากชอบตอบแบบไหนก็ตอบเหมือนกันแหละ ถามว่าความต่างศักย์ตกคร่อมแหล่งจ่ายไฟมีค่าเท่าไหร่นะครับ แหล่งจ่ายไฟของเราประกอบด้วยอะไรครับ แหล่งจ่ายไฟของเราประกอบด้วย แรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้ ที่ต่ออนุกรมกับความต้านทานภายใน ดังนั้นจุดที่เป็นแหล่งจ่ายไฟก็คือตำแหน่งนี้ ถ้าผมให้ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ความต่างศักย์คร่อมแหล่งจ่ายไฟก็คือ วี เอ บี ซึ่งเขียนว่า วี เอ บี ก็คือความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน R ใหญ่นั่นเอง อันเดียวกัน ถูกไหม ความต่างคร่อมตัวต้านทาน R ใหญ่ ดังนั้นในกรณีนี้เราหาความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน R ใหญ่ง่ายกว่า เพราะเรารู้กระแสในวงจร R ใหญ่ ใช่ไหม R ใหญ่ของเราคือ สองร้อย โอห์ม ดังนั้นเรา I คูณ V นะ คุณก็ได้มา หรือคุณอยากจะไปหาอีกวิธีหนึ่งก็ได้ ก็คือ อ่ะ ซูมตรงนี้ ก็คือเราไปหาความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน R เล็ก นะ ได้ วี อาร์ เล็กออกมา นะครับ แล้วคุณก็เอาความต่างศักย์ วี เอ บี เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำลบด้วยความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทาน R เล็ก นะครับ คุณก็จะได้ออกมาเท่ากันแหละนะครับ พอดีผมไม่ได้คำนวณมานะ คุณอยากรู้คุณไปลองคำนวณดูก็ได้นะครับว่า วี อาร์ วี อาร์ ของเราคืออะไรครับ ก็จะมีค่าเท่ากับกระแสก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เอาใหม่ วี อาร์ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า แอมแปร์ คูณกับ R เล็กก็คือ หนึ่งจุดห้า โอห์ม ใช่ไหม กดเครื่องคิดเลขมาคุณก็จะได้ประมาณหนึ่งกว่าๆนั่นแหละ ไม่ถึงหนึ่ง ถึงไหม ไม่ถึงหนึ่งสิ เออ สิบเอ็ดคูณสิบห้าได้อะไร ก็ประมาณ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆ ผมไม่รู้ หนึ่งสี่หนึ่งห้า ประมาณนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าเอาไปลบกับความต่างศักย์ ยี่สิบสี่ โวลต์ คุณก็จะเหลือเนี่ย เนี่ย อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะตัวเลข ต้องกดเครื่องคิดเลขดู โอเคไหมอ่า โอเค โจทย์ข้อต่อมาถามต่อเนื่องนะครับ หากำลังสูญเสียในตัวต้านทาน R ใหญ่ ก็เรารู้แล้วว่าจากกำลังสูญเสียคือ P เท่ากับ ไอ วี นะครับ แต่เราเรารู้อะไร เรารู้กระแสที่ผ่านวงจร เรารู้ความต้านทานของตัวต้านทานดังนั้นเราใช้สมการ P เท่ากับ I กำลังสอง R ง่ายกว่า I ของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า แอมแปร์ นะครับ R ของเราคือ สองร้อย โอห์ม ดังนั้นเราคำนวณออกมาเราจะได้กำลังมีค่าเท่ากับ สองจุดแปดสามเจ็ด วัตต์ ถามหากำลังสูญเสียในต้านทาน R เล็ก ก็ ก็เอา I กำลังสองคูณด้วย R เล็ก นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาคุณได้กำลังสูญเสียประมาณ สองจุดหนึ่งสองแปด คูณสิบกำลังลบสองวัตต์ นะครับ โอเคนะ ไปข้อถัดไป ข้อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่า ไฟฉายอันหนึ่ง มีกระแส ห้าร้อย มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่ สาม โวลต์ นะ ให้หาความต้านทาน ของไฟฉาย ก็ เรารู้กระแสที่ผ่าน นะ เรารู้ความต่างศักย์ งั้น R ก็เท่ากับ V ส่วน I ก็คำนวณความต้านทานได้โดยตรง ถามว่าถ้าความต่างศักย์ลดลง กระแสจะเป็นเท่าไหร่ นะ ก็คือ หลอดไฟ ความต่างศักย์ลด ความต้านทานหลอดไฟยังเท่าเดิมเนาะ ถูกไหม เพราะเราใช้หลอดเดิม ความต้านทานไม่ได้เปลี่ยนตาม กระแสและความต่างศักย์ เพราะความต้านทานคือสมบัติของ ของวัสดุ ถูกไหม นั้นเราก็ต้องใช้ค่าความต้านทาน หก โอห์ม จากข้อแรก มาคำนวณ เรารู้ว่า V เปลี่ยนไปนั้น I ก็เท่ากับ V ส่วน R ก็ V หนึ่งจุดห้า R หก โอห์ม ดังนั้นกระแสก็จะเหลือ ศูนย์จุดสองห้า จริงๆก็ไม่ยาก ความต่างศักย์ลดลงครึ่งหนึ่ง กระแสก็ลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับ ข้อถัดไปนะ บอกว่า ไส้หลอดไฟเป็นลวดความต้านทานบางนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ผ่านลวด นะครับ ลวดหลอดไฟเนี่ยนะครับ มันลวดก็จะร้อนแล้วก็เปล่งแสงออกมานะครับ ไฟฉายทั่วไปเนี่ย <coughs> ก็ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อน ให้กระแส ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาคืออะไรครับ เรามีแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อนต่ออนุกรมกัน มันก็จะมีค่าเท่ากับ ความต่างศักย์ สามจุดศูนย์ โวลต์ถูกไหม ต่ออนุกรมกันความต่างศักย์ก็เพิ่มขึ้น แค่นั้นเอง นั้นข้อมูลที่โจทย์ซ่อนไว้ก็คือ แบตสองก้อนนะครับ เท่ากับความต่างศักย์สามโวลต์ ให้กระแส ศูนย์จุดสี่ หาความต้านทานก็แบบเดียวกันกับข้อเมื่อกี้เนาะ R เท่ากับ V ส่วน I คุณก็คำนวณความต้านทานของหลอดไฟออกมาได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า โอห์ม หากำลังไฟฟ้าครับ คุณสามารถใช้ P เท่ากับ ไอ วี ก็ได้ เพราะโจทย์กำหนดความต่างศักย์มาแล้ว โจทย์กำหนดความต่างกระแสมาแล้วนะ หรือคุณอยากจะใช้ท้าทายตัวเองดูว่าคำนวณถูกไหม คุณลองคำนวณ P เท่ากับ I กำลังสอง R สิ ตรงไหมนะ ศูนย์จุดสี่ กำลังสองได้แหละนะลองคูณดูนะว่าได้ หนึ่งจุดสอง วัตต์เท่ากันไหม หรือคุณอยากจะท้าทายอีกอ่ะ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ไหมนะ V กำลังสองคือ สามสามเก้า เก้าหาร เจ็ดจุดห้า ได้แหละ ได้ หนึ่งจุดสอง เหมือนกันเนาะเห็นไหมถ้าเราคำนวณถูก